สวัสดีครับ ช่องร้อยเรื่องราว Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากกองข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา ครั้งนี้เราจะพาไปสำรวจเกาะแห่งหนึ่งในอิตาลีครับที่ ชื่อเสียงอาจจะไม่ได้มาในทางที่ดีนัก แต่ดังมากเรื่องความน่าสะพรึงกลัว นั่นคือเกาะโพเวเกลียครับ
ใช่ค่ะ โพเวเกลีย ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ
ครับ โพเวเกลีย เกาะเล็กๆนี่เองอยู่ในทะเลสาบเวเนเชียน ใกล้ๆเวนิสเลย คือ ดูภายนอกอาจจะโอ้ รกร้างเงียบๆแต่ว่า โอ้โห ถูกเรียกว่าเกาะผีสิง หรือบางที่นี่จัดอันดับให้เป็นสถานที่น่ากลัวที่สุดในโลกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ยินชื่อเสียงด้านนี้มานานมาก
คำถามคือ อะไรมันอยู่เบื้องหลังชื่อเสียงอันน่าขนลุกนี้ทำไมเกาะร้างๆแบบนี้ถึงดังเรื่องผีๆสางๆไปทั่วโลกได้ขนาดนี้ครับ วันนี้เรามีข้อมูลหลายอย่างเลยทั้ง บันทึกเก่าๆเรื่องเล่าของคนแถวนั้น บทความหรือแม้แต่รายงานของพวกที่เป็นล่าท้าผีอะไรแบบนั้นนะครับ เราจะลองมาปะติดปะต่อเรื่องราวของเกาะโพเวเกลียนี้กัน ดูซิว่าอดีตมันเป็นยังไงตำนานว่าไง และความจริงมันคืออะไรกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเรื่องของโพเวเกลียเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ ของการที่แบบว่าประวัติศาสตร์กับความเชื่อ แล้วก็สื่อยุคใหม่มันเข้ามาปนกัน
ปนกันจนแยกไม่ออก
ใช่ค่ะ บางทีก็แยกยากว่าเอ๊ะอันไหนเรื่องจริง อันไหนแต่งเพิ่ม หรืออันไหนขยายความไปกันใหญ่ วันนี้เราก็จะพยายามกลั่นกรองข้อมูลที่เรามีเนี่ยค่ะ ให้เห็นภาพที่มันใกล้ความจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มจากข้อมูลพื้นฐานก่อนเลย เกาะโพเวเกลียเนี่ยมันอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไงครับ
ค่ะ เกาะนี้อยู่ในทะเลสาบเวเนเชียนค่ะ ตำแหน่งก็จะอยู่ระหว่างเมืองเวนิส กับเกาะลิโด
ลีโดที่เป็นหาดยาวๆนั่นนะครับ
ใช่ค่ะ หาดที่กั้นทะเลสาบกับทะเลเอเดรียติกเนี่ยค่ะ ขนาดเกาะจริง ๆ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ประมาณ 17 เอเคอร์
ก็ราวๆ 42 ไร่
ค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็จริง ๆ มันเหมือนเป็นเกาะเล็ก ๆ 3 เกาะที่มีสะพานเชื่อมกัน ซึ่งบางส่วนก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่คนทำขึ้นมาทีหลัง ที่เห็นเด่นๆ แต่ไกลเลยก็คือหอระฆังเก่าๆนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ที่ยังตั้งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังอื่นๆ โดยเฉพาะตึกที่เคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน
แล้วตอนนี้ล่ะครับ มีคนอยู่ไหมหรือว่า
ไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้เป็นทรัพย์สินของรัฐบาลอิตาลีไปแล้ว แล้วก็ถูกทิ้งร้างแบบ สมบูรณ์เลยค่ะ
ทิ้งร้างเลย
ค่ะ คือทางการเขาห้ามคนนอกเข้านะคะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจริง
เพราะอะไรครับ อันตราย
ๆ ใช่ค่ะ หลักๆ ก็เรื่องความปลอดภัย เพราะตึกมันเก่า มันทรุดโทรมมาก อาจจะถล่มลงมาเมื่อไหร่ก็ได้
อืม เข้าใจได้
แต่ก็นั่นแหละค่ะ การห้ามเข้า การเป็นเกาะร้างนี่แหละ ที่มันยิ่งเสริมบรรยากาศลึกลับ น่ากลัวเข้าไปใหญ่
จริงครับ ความรกร้างเนี่ยมันมีเสน่ห์ความสยองในตัวมันเองจริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้ ย้อนไปดูประวัติศาสตร์หน่อย ข้อมูลบอกว่าเกาะนี้มีคนอยู่มานานมากแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีหลักฐานมีเรื่องเล่าว่า เริ่มมีคนมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 นู่นเลย
ศตวรรษที่ 5 นานมากนะครับ
ค่ะ บางข้อมูลก็บอกว่าเป็นพวกชาวแผ่นดินใหญ่จากเมืองปาดัว เอสเทอะไรพวกนี้ที่หนีพวกอนารยชนนะคะ พวกชาวกอตชาวฮั่น
อ๋อ หนีสงครามมาอยู่เกาะ
ประมาณนั้นค่ะ หาที่ปลอดภัยกว่าในทะเลสาบ แล้วก็มีอีกตำนานหนึ่งที่โยงกับการเมืองในเวนิสเอง เล่าว่าตอนปี 864 มีการลอบสังหารผู้นำเวนิสหรือดอช แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องหรือกลัวความวุ่นวาย ก็หนีมาอยู่ที่นี่
ครับ แล้วช่วงยุคกลางเป็นยังไงต่อครับ
ช่วงยุคกลางนี่โพเวเกลียไม่ใช่แค่เกาะร้างนะคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยดูเหมือนเคยเป็นชุมชนที่คึกคักรุ่งเรืองพอตัวเลย
จริงเหรอครับ
ค่ะ มีการพัฒนา มีคนอยู่เยอะ มีโบสถ์ มีการปกครองของตัวเองด้วย เรียกว่าโพเดสตา
มีผู้ปกครองท้องถิ่นเองเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ด้วยนะคะ คอยกันเวนิสจากทะเล แล้วก็สำคัญเรื่องค้าขายด้วย ทำประมงทำเกลือ
ฟังดูเหมือนเป็นชุมชนที่น่าจะไปได้สวยเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ ถึงกลายเป็นเกาะร้างไปได้
จุดเปลี่ยนจริง ๆ มันมาช่วงศตวรรษที่ 14 ค่ะ ตอนนั้นเวนิสมีสงครามใหญ่กับคู่แข่ง คือเจนัว
อ๋อ สงครามคิโอเจีย
ใช่ค่ะ ประมาณปี 1379-1381 ตอนนั้นกองเรือเจนัวบุกมายึดโพเวเกลียได้ เกาะนี้เสียหายหนักเลยค่ะ
โดนทำลายไปเยอะ
ค่ะ ชาวบ้านก็ต้องหนีตายเข้าเวนิสกันไป ถึงสุดท้ายเวนิสจะชนะสงครามนะคะ แต่โพเวเกลียก็ไม่เคยกลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิมอีกเลย คนน้อยลง กลายเป็นเกาะเงียบๆ ความสำคัญก็ลดลงไป
จากที่เคยรุ่งเรืองกลายเป็นเกือบจะร้าง แล้วมันมาพันกับเรื่องโรคระบาดความตายจนกลายเป็นเกาะผีสิง ได้ยังไงครับ จุดเนี้ยน่าจะสำคัญสุดของตำนานเลย
ถูกต้องเลยค่ะ บทบาทที่ทำให้โพเวเกลียมีชื่อเสียงในทางน่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือการถูกใช้เป็นลาซาเรโต
สถานกักกันโรค
ใช่ค่ะ สถานกักกันโรคช่วงที่กาฬโรคหรือความตายสีดำ The Black Death ระบาดหนัก ๆ ในยุโรปตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 เป็นต้นมา แล้วก็ระบาดใหญ่อีกหลายรอบเลยในศตวรรษหลัง ๆ
แล้วตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่ตำนานสยองขวัญมันเริ่มมาแบบชัดเจนสุดๆ คือเรื่องเล่าที่แพร่หลายมากๆ ในข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่เราดูมานะคะ เขาบอกว่าโพเวเกลียไม่ใช่แค่ที่กักกันธรรมดา แต่เหมือนแดนประหารเลยอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ คือเขาว่ากันว่าคนป่วยจำนวนมหาศาล ถูกส่งมาทิ้งไว้ที่นี่ ให้ตายตายไปซะ
แล้วมีคนตายเยอะขนาดไหนครับ
ตำนานว่ากันเป็นแสนคนเลยนะคะ ตัวเลขที่เจอบ่อยๆ ก็100,000หรือบางที่บอก160,000ตลอดช่วงหลายร้อยปีที่มีโรคระบาด
ฮะ160,000บนเกาะเล็กๆ 42 ไร่นี่นะครับ มันเป็นไปได้เหรอครับ แล้วศพทำยังไงหมด
นั่นแหละค่ะ ตำนานก็เล่าต่อว่าศพมันเยอะมาก จนฝังไม่ไหว ต้องขุดหลุมใหญ่ ๆ ฝังรวมกันไปเลย หรือไม่ก็
เผา
ใช่ค่ะ เผากลางแจ้งจนมีเรื่องที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งเลยคือเขาว่าเถ้ากระดูกจากการเผาศพเนี่ยมันฟุ้งปนไปกับดินบนเกาะ จนดินบนเกาะกว่า 50%มีแต่เถ้ากระดูกคน
โอ้โห ขนลุกเลยครับ แค่คิดว่าเดินเหยียบอยู่บนเถ้ากระดูกคนครึ่งเกาะนี่มัน
ฟังดูสยองมากจริง ๆ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับ ตัวเลขหลักแสนนี่มันดูเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเกาะแค่นี้ มันจริงเหรอครับ หรือว่าเป็นแค่เรื่องเล่าขยายความ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็จากข้อมูลเชิงลึกทางประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีที่เราพิจารณากันมานะคะ ดูเหมือนว่าตัวเลขแสนคนเนี่ยกับเรื่องดินปนเถ้า 50%เนี่ยน่าจะเป็นการขยายความหรือความเข้าใจผิดมากกว่านะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ คือนักประวัติศาสตร์หลายท่านชี้ว่าเกาะที่เป็นศูนย์กลางหลักจริง ๆ ของเวนิสในการกักกันโรค และฝังศพคนตายจากกาฬโรคจำนวนมากๆเนี่ย คือเกาะชื่อลาซาเลโตเวคิโอที่อยู่ใกล้ ๆ กัน
อ๋อ มีเกาะอื่นอีก
ใช่ค่ะ เกาะนั้นมีหลักฐานชัดเจนกว่าเยอะ จากการขุดค้นเจอกระดูกเป็นจำนวนมาก ส่วนโพเวเกลียเนี่ย เอกสารบอกว่าเริ่มใช้กักกันโรคจริงจังขึ้นในศตวรรษที่ 18 แล้วก็มีหลักฐานว่ามีการฝังศพคนตายจากกาฬโรคจริง แต่จำนวนอาจจะแค่หลักสิบหรืออาจจะร้อยต้นๆ
หลักสิบร้อยต้นๆ เทียบกับหลักแสน
ใช่ค่ะ ต่างกันเยอะมาก จากเหตุการณ์ระบาดเฉพาะปี 1793 กับ 1799 นะคะ ดังนั้นเรื่องดินปนเถ้า 50%นี่ก็ดูจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ทั้งในทางปฏิบัติและวิทยาศาสตร์
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าตัวเลขในตำนานนี่อาจจะเวอร์ไปเยอะ แต่ถึงอย่างนั้นการถูกส่งไปเกาะกักกันโรคสมัยนั้น ไม่ว่าจะเกาะไหนก็คงแย่มากๆอยู่ดีใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ แย่มาก ๆ ลองนึกภาพตามบันทึกเก่า ๆ ดู อย่างที่รอโคเบเนเดตตีเขาบรรยายสภาพบนเกาะลาซาเลโตเวคิโอไว้ในศตวรรษที่ 16 นะคะ ซึ่งก็น่าจะคล้าย ๆ กันว่ามันเหมือนนรกบนดิน
นรกบนดิน
ค่ะ คนป่วยนอนเบียดเบียดกันบนเตียงสกปรก ขาดน้ำขาดอาหาร คนตายกับคนใกล้ตายก็กองกองรวมกัน รอเอาไปฝังไปเผา มันคือความสิ้นหวัง ความทรมาน ความตายแบบที่เรานึกภาพตามได้ยากเลย ถึงตัวเลขบนโพเวเกียอาจจะไม่ถึงแสน แต่ความทรงจำร่วมเกี่ยวกับความน่ากลัวของยุคกาฬโรค แล้วก็บทบาทของเกาะในฐานะที่กักกันเนี่ย มันก็เพียงพอที่จะสร้างบรรยากาศเศร้าๆ ความตายที่มันตกค้างอยู่ได้ค่ะ
อืม อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับว่าถึงตำนานจะเกินจริงไปบ้าง แต่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจริง มันก็เป็นรากฐานให้เรื่องผีๆได้ แล้วเรื่องราวมันไปยังไงต่อครับหลังจากยุคกาฬโรค เห็นว่ามีเรื่องโรงพยาบาลอีก
ใช่ค่ะ พอเข้าศตวรรษที่ 20 เรื่องของโพเวเกียก็เปลี่ยนไปอีกแบบ ประมาณปี 1922 เนี่ย มีการสร้างตึกใหญ่ขึ้นมาบนเกาะ ซึ่งตึกนี้แหละค่ะที่ถูกเล่าต่อๆกันมาในตำนานยุคหลังว่าเป็นโรงพยาบาลจิตเวชหรือโรงพยาบาลบ้า
อ๋อ โรงพยาบาลบ้า นี่คือที่มาของเรื่องสยองยุคใหม่ๆ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ สินะครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องที่ดังสุดๆ ก็คือเรื่องหมอคนหนึ่งในโรงพยาบาลนี้ ที่ว่ากันว่าทำการทดลองโหดๆกับคนไข้
ทดลองอะไรครับ
โดยเฉพาะการทำโลโบโทมีอะค่ะ ผ่าตัดสมองส่วนหน้าเพื่อรักษาอาการทางจิต
ครับครับ เคยได้ยิน
แต่ตำนานว่าหมอคนนี้ทำแบบป่าเถื่อนมาก ใช้เครื่องมือหยาบๆ พวกสว่านมือ สิ่ว ค้อนอะไรแบบเนี้ย
โห
แล้วก็เล่าว่าหมอคนนี้ทำไปจนตัวเองเริ่มหลอน ได้ยินเสียง เห็นภาพวิญญาณเหยื่อกาฬโรคบนเกาะ
หลอนเองเลย
ใช่ค่ะ จนสุดท้ายเสียสติแล้วก็กระโดดหอระฆังฆ่าตัวตายไปเลย
กระโดดหอระฆัง
บางเรื่องก็เติมไปอีกนะคะว่าไม่ได้กระโดดเอง แต่โดนผีผลัก
ผีผลัก
ค่ะ และยังไม่ตายทันทีนะ มีหมอกดำๆคลานขึ้นมาจากพื้น มารัดคอซ้ำต่อหน้าพยาบาลอีก อือหือ เรื่องแต่งไปไกลมากค่ะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนหนังผีเลย แต่มันถูกเล่าซ้ำๆจนคนเชื่อเยอะนะครับ แล้วก็มีเรื่องว่าคนไข้ในโรงพยาบาลนี้ก็เห็นผี ได้ยินเสียงร้องโหยหวนจากอดีต แต่ไม่มีใครเชื่อหาว่าบ้าไปเองอีก
ตรงนี้ก็น่าสนใจอีกจุดค่ะ เพราะพอเราไปเช็คกับข้อมูลประวัติศาสตร์จริง ๆ งานวิจัยของนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเกี่ยวกับเกาะนี้นะคะ กลับเจอข้อมูลที่ขัดแย้งกับตำนานอย่างชัดเจนเลย เอกสารส่วนใหญ่บอกว่า ตึกที่สร้างปี 1922 น่ะ ไม่เคยใช้เป็นโรงพยาบาลจิตเวชอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
อ้าว จริงเหรอครับ ไม่ใช่โรงพยาบาลบ้า แล้วมันคืออะไรครับ
ข้อมูลที่น่าเชื่อถือกว่านะคะ บอกว่าตึกนั้นใช้เป็นสถานพักฟื้นคนแก่ Geriatric Center Nursing Home เป็นหลักค่ะ
สถานพักฟื้นคนชรา
ใช่ค่ะ หรืออาจจะมีช่วงสั้นๆ ที่ใช้เป็นโรงพยาบาลทหารเรือ แต่ไม่ใช่โรงพยาบาลสำหรับคนป่วยทางจิตโดยตรงเลย
อ้าว งั้นเรื่องหมอบ้าผ่าสมองด้วยสว่าน กระโดดหอเพราะเห็นผี
ก็น่าจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาทีหลังแน่นอนค่ะ
แล้วเรื่องแต่งพวกนี้มาจากไหนครับทำไมดังขนาดนี้
อาจจะมาจากหลายทางนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องซุบซิบของคนแถวนั้นเอง ที่เห็นเกาะมันร้าง น่ากลัว ก็แต่งเรื่องผีเพิ่มเข้าไป ไม่ให้คนเข้าไปยุ่ง แต่อิทธิพลสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้ดังไปทั่วโลกเนี่ย น่าจะมาจากสื่อสมัยใหม่ โดยเฉพาะรายการทีวีล่าผีจากต่างประเทศค่ะ
อ๋อ พวกรายการฝรั่ง
ใช่ค่ะ อย่างรายการดัง ๆ ของอเมริกาพวก Ghost Adventures หรือ Scariest Places on Earth ที่เขาเข้าไปถ่ายทำบนเกาะช่วงปี 2000 กว่าๆ รายการพวกนี้ก็จะเอาตำนานน่ากลัวนี่แหละมาเล่าซ้ำ แล้วก็มักจะอ้างว่าทีมงานเจอประสบการณ์หลอนๆด้วย
ก็ยิ่งทำให้คนเชื่อเขาไปใหญ่
ใช่ค่ะ มันขายได้ดึงดูดคนดู แล้วเรื่องจากรายการพวกนี้ก็ถูกแชร์ต่อๆกันในบล็อกโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นภาพจำหลักของโพเวกูเลียไปเลย ถึงแม้จะขัดกับข้อมูลประวัติศาสตร์ก็ตาม
เข้าใจแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกบทเรียนสำคัญเลย เรื่องอิทธิพลของสื่อในการสร้างตำนาน แล้วไม่ว่าโรงพยาบาลนั้นจริง ๆ จะเป็นอะไรสุดท้ายมันก็ปิดตัวลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สถานพักฟื้นหรือโรงพยาบาลนี้ ปิดตัวลงช่วงปลายๆ ยุค 60 ประมาณปี 1968 หรือ 1969 นี่แหละค่ะ หลังจากนั้นโพเวเลียก็ถูกทิ้งร้างแบบสนิทเลยกลายเป็นสภาพที่เราเห็นทุกวันนี้ ตึกผุผุพังพังๆ ต้นไม้เถาวัลย์ขึ้นรกไปหมด ปกคลุมทั้งเกาะ บรรยากาศยิ่งวังเวงน่ากลัวเข้าไปอีก
แล้วปัจจุบันล่ะครับ มีใครพยายามจะทำอะไรกับเกาะนี้ไหม หรือปล่อยร้างไปเลย
ก็มีความพยายามนะคะ ปี 2014 รัฐบาลอิตาลีเคยเอาเกาะนี้ออกประมูลให้เอกชนเช่าระยะยาว 99 ปี
ให้เช่าทำอะไรครับ โรงแรม
ใช่ค่ะ หวังว่าจะทำเป็นโรงแรมหรู รีสอร์ทอะไรแบบนี้ พลิกฟื้นเกาะสร้างรายได้ แต่สุดท้ายก็
ล้มเหลว
ค่ะ ไม่มีใครประมูลไปแบบจริงจัง ตอนนั้นมีกลุ่มชาวบ้านเวนิส ชื่อ Poveglia per tutti โพเวเลียเพื่อทุกคน พยายามระดมทุนจะประมูลเองเหมือนกัน อยากจะรักษาเกาะไว้ทำเป็นพื้นที่สาธารณะ สวนหรือศูนย์วัฒนธรรม แต่ก็เงินไม่พอค่ะ
การที่ไม่มีใครกล้าลงทุนหรือพัฒนา ก็ยิ่งตอกย้ำภาพเกาะต้องคำสาปเกาะผีสิงวีอีกสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ประกอบกับเรื่องเล่าต่างๆ ที่ยังวนเวียนอยู่ตลอด ทั้งเรื่องชาวประมงไม่กล้าเข้าใกล้ กลัวอวนติดกระดูกคน
ครับครับ
หรือเรื่องครอบครัวที่เคยคิดจะซื้อเกาะแล้วหนีออกมาคืนแรกเพราะเจอเรื่องแปลกๆ หรือแม้แต่การค้นพบทางโบราณคดี อย่างโครงกระดูกที่คาบอิฐไว้ในปาก
คาบอิฐ
ค่ะ นักโบราณคดีบางคนตีความว่าอาจจะเป็นวิธีฝังศพคนที่สงสัยว่าเป็นแวมไพร์สมัยก่อนนะคะกันไม่ให้ฟื้น
โห มีเรื่องแวมไพร์ด้วย ไปกันใหญ่เลยนะครับ แล้วเหมือนมีข่าวเร็วๆนี้ด้วยเรื่องนักท่องเที่ยวอเมริกันไปติดเกาะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ปี 2016 มีวัยรุ่นอเมริกัน 5 คนแอบเข้าไปตอนกลางคืน น่าจะไปลองของล่าท้าผีกัน
แล้วเจอดี
ไม่รู้เจออะไรนะคะ แต่แบบว่าตกใจกลัวกันมาก จนต้องโทรเรียกหน่วยดับเพลิงให้มารับออกไปกลางดึกเลย ซึ่งข่าวเนี้ยก็ยิ่งไปเสริมความเชื่อเรื่องความน่ากลัวของเกาะให้ดังขึ้นไปอีก
พอไล่เรียงเรื่องทั้งหมดที่เรามี ทั้งจากบันทึก เรื่องเล่า ตำนาน รายการทีวีเหตุการณ์ปัจจุบัน มันก็ซับซ้อนดีนะครับ คือถึงแม้หลายเรื่อง อย่างตัวเลขคนตายเป็นแสน ดินปนเถ้า หมอบ้าผ่าสมอง มันอาจจะเป็นตำนานเป็นเรื่องที่บิดเบือนไปเยอะ แต่ประวัติศาสตร์จริง ๆ ของเกาะเอง ทั้งการเป็นที่ลี้ภัยสงคราม เป็นที่กักกันโรคที่เต็มไปด้วยความทุกข์ความตาย การถูกทิ้งร้าง มันก็มีความ dark ความน่าสะเทือนใจในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะโพวิกเลียเลยเป็นกรณีศึกษาที่แบบน่าทึ่งมากว่าเรื่องเล่าความเชื่อมันสร้างตัวตนให้สถานที่หนึ่งได้ยังไง มันเปลี่ยนเกาะร้างๆที่อาจจะไม่มีใครสนใจ ให้กลายเป็นเหมือนจุดหมายในจินตนาการของคนที่ชอบเรื่องตื่นเต้น เรื่องลี้ลับ ดึงดูดความสนใจจากทั่วโลกได้ ทั้งๆที่สำหรับคนท้องถิ่นบางคนมันอาจจะเป็นแค่ซากปรักหักพังรกๆนอกฝั่ง หรือแค่หน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ยาวๆของเวนิสนั่นเอง
เอาละครับ เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวต่างๆ ของเกาะโพเวเกลีย จากข้อมูลหลาย ๆ มุมที่เรามีกันมาพอสมควรแล้วนะครับ จากเกาะลี้ภัย สู่สถานกักกันโรค สู่สถานพักฟื้นร้าง แล้วก็กลายมาเป็นเกาะผีสิงที่น่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในความคิดของคนจำนวนมาก
การสำรวจเรื่องราวของโพเวเกลียวันนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเรื่องเล่าสยองขวัญตำนานเรื่องลี้ลับ มันถึงมักจะมีพลังดึงดูดคนได้มากกว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ที่อาจจะซับซ้อนกว่า หรืออาจจะหดหู่น้อยกว่ากัน
นั่นสิครับ
แล้วอะไรคือเสน่ห์จริง ๆ ที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่ถูกทิ้งร้าง ที่เต็มไปด้วยร่องรอยความทุกข์ ความทรงจำดำมืดแบบนี้ ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์เราคะ ความอยากรู้อยากเห็น หรือความโหยหาความตื่นเต้นลึก
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อได้อีกยาวเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวอันน่าพิศงและซับซ้อนของเกาะโพเวเกลียไปกับเรานะครับ หวังว่าจะได้แง่มุมและความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น จากข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจต่อไป สวัสดีครับ